ผมเชื่อว่า นักวิทยาศาสตร์และผู้ซึ่งเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ evolutionary biology เนี่ยจำนวนมากเนี่ย พอที่จะตระหนักรู้ว่ายุงเนี่ย mosquito เนี่ย มันไม่มีคุณงามความดีใดๆต่อระบบนิเวศวิทยา คือเอาจริงแล้วเหมือนกับว่าสมมติว่าในโลกนี้ไม่มียุงเนี่ย มีการกำจัดยุงให้สิ้นซากไปเลยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยุง มันไม่มีผลไม่ดีซึ่งจะเกิดขึ้นต่อ ecosystem ของธรรมชาติเลย ไม่มีสิ่งใดในธรรมชาติซึ่งจะได้ผลในแง่ลบจากการกำจัดยุง มันมีแต่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะมีข้อยกเว้นในเรื่องของการทำบาปนะฮะ สำหรับผมเนี่ยการฆ่ายุงเนี่ยนะฮะ ผมนับว่าไม่บาปฮะ โดยหลักการขั้นพื้นฐานของการที่ผมเชื่อว่ามันจะไม่มีผลกระทบในแง่ลบต่อระบบนิเวศวิทยาเลย เพราะฉะนั้นผมสนับสนุนโครงการนี้ตามรายงานของ BBC ไทย ยุงก้นปล่องตัวผู้สายพันธุ์ Anopheles stephensi ซึ่งเป็นมิตรและไม่กัดสิ่งมีชีวิตยุงก้นปล่องตัวผู้สายพันธุ์ Anopheles stephensi ซึ่งเป็นมิตรและไม่กัดสิ่งมีชีวิตนี้ถูกพัฒนาโดย Oxitec นี่ผมให้ดูภาพดึงมาจาก BBC ไทยบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพในสหราชอาณาจักรแต่ที่สำคัญคืออย่างนี้ไอยุงซึ่งได้รับการตัดต่อพันธุกรรมนี้เนี่ยนะฮะพวกมันเนี่ยมียีนที่สามารถฆ่าลูกหลานยุงก้นปล่องตัวเมียของสายพันธุ์เดียวกันได้ก่อนที่มันจะมีโอกาสเติบโตได้เต็มที่แปลความว่ายุงเนี่ยถ้าถูกปล่อยออกไปในธรรมชาติ มันสามารถส่งต่อยีน ซึ่งจะทำให้ มีผลในการฆ่าวงเล็บล้างเผ่าพันธุ์ ลูกหลานยุงตัวเมียของยุงสายพันธุ์นี้เนี่ยก่อนที่มันจะสามารถเติบโตได้เต็มที่ มีเพียงยุงตัวเมียเท่านั้นที่กัดและแพร่เชื้อมาลาเรียรวมถึงไวรัสชนิดอื่นๆยุงตัวเมียนะฮะที่กัดแล้วก็แพร่เชื้อมาลาเรียซึ่งฆ่าชีวิตคนมหาศาลเป็นล้านล้านคนในทวีปแอฟริกาในแต่ละปีเอาจริงๆแล้วในแต่ละโซนเนี่ยจะมีภัยคุกคามซึ่งไม่เหมือนกัน ยุงลายเป็นสิ่งที่เป็นพาหะให้กับไข้เลือดออกแล้วก็ dengue fever ในโซนเอเชียรวมทั้งไทย ถ้าสามารถกำจัดยุงลายด้วยวิธีการนี้ได้ในประเทศไทยจะเป็นเรื่องซึ่งดีงามมากผมอยากจะนำเข้าโครงการนี้มาทดลองปล่อยยุงซึ่งสามารถ ทำให้ยุงเนี่ย มันสูญพันธุ์ได้ในเอเชียรวมทั้งในไทยในป่าดิบชื้น ถ้าคุณสามารถกำจัดยุงลายได้เนี่ยนะโอ้โห ถ้าเป็นโซนประเทศบราซิลเนี่ยถ้าคุณสามารถกำจัดการระบาดของซิก้าไวรัสได้เนี่ยนะฮะด้วยการกำจัดยุงได้นะฮะคุณจะช่วยทำให้ชีวิตของมนุษย์มีคุณภาพดีขึ้น ซิก้าไวรัสเนี่ยถ้าผู้หญิงซึ่งตั้งครรภ์โดนกัดเนี่ยนะฮะแล้วได้รับเชื้อเนี่ยเวลาคลอดบุตรออกมาเนี่ยบุตรเนี่ยหัวลีบนะฮะน่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นยุงเนี่ยมันไม่มีคุณงามความดีอะไรเอาจริงมันอาจจะมีคุณงามความดีต่อการแพร่พันธุ์ของไวรัส ซึ่งนำมาสู่การฆ่าชีวิตของมนุษย์ มันมีคุณงามความดีในการแพร่พันธุ์สิ่งที่มันเป็นภัยอันตรายต่อมนุษย์ในแบบที่ถ้าคุณสามารถกำจัดได้ผมคิดว่ามันน่าสนใจคราวนี้ที่เขาทดลองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเขาแค่ทดลองนะฮะแล้วที่เขาทดลองในรอบนี้เนี่ยที่เป็นยุงดังกล่าวในทวีปแอฟริกาย่านตะวันออกเป็นครั้งแรกแต่ว่าเป็นครั้งที่2ในทวีปแอฟริกาซึ่งเคยทดลองการปล่อยในลักษณะนี้เทคโนโลยีที่มีความคล้ายคลึงกันนี้ถูกนำมาใช้และประสบความสำเร็จในบราซิลหมู่เกาะเคเมน แล้วก็ที่ปานามาแล้วก็อินเดียตามรายงานของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ CDC เขาได้ทดลองที่เคเมนไอแลนด์ปานามาแล้วก็บราซิลแล้วก็อินเดีย ยุงชุดแรกถูกปล่อยในที่โล่ง เมื่อช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาที่เมืองแอมบูลีซึ่งเป็นเขตชานเมืองของประเทศเดจิบูติ ประเทศเดจิบูติเนี่ยเขาจะมีศักยภาพในการทดลองหลายสิ่งหลายอย่างได้เพราะว่ารัฐบาลของเขาเนี่ยอยู่นอกกรอบการถูกตรวจสอบโดยองค์กรอิสระประเภทที่ชอบมายุ่งกับเรื่องของฝ่ายบริหารนะฮะแล้วมันไม่มีองค์กรภาคประชาสังคมมาขวางเรื่องนู้นเรื่องนี้เดจิบูตินี่เป็นประเทศซึ่งเขาให้พื้นที่ พื้นแผ่นดินเขาในการที่จะให้ทั้งสหรัฐอเมริกาและจีนเนี่ยเช่าไว้จอดโดรนฮะ คือเดจิบูติเนี่ยนะฮะเขาสามารถมีฐานทัพโดรนให้กับทั้งจีนและอเมริกาพร้อมกัน โดยที่ไม่มีหน่วยงานใดออกมา ปั่นกระแสว่าเป็นการขายชาติ นะฮะเพราะฉะนั้นคือเดจิบูติก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งถ้าทำในประเทศอื่นเผลอๆแม้กระทั่งเรื่องยุงเนี่ย ถูก NGO ขวางแล้ว ก็เป็นช่วงนำร่องในความร่วมมือระหว่างบริษัท Oxitec และรัฐบาลเดจิบูติ รวมถึงองค์กรพัฒนาเอกชนที่มีชื่อว่า Association Mutualist ยุงที่เกิดจากห้องปฏิบัติการที่มียีนจำกัดตนเองที่ป้องกันไม่ให้ลูกหลานยุงตัวเมียอยู่รอดจนถึงวัยผสมพันธุ์เนี่ยมีเพียงลูกหลานยุงตัวผู้เท่านั้นที่มีชีวิตรอดแต่ในที่สุดพวกมันก็จะตายตามกันไปหมดเพราะว่าตัวเมียก็จะไม่เหลือ ยุงก้นปล่องสตีเวนซี่ชุดนี้สามารถออกลูกออกหลานได้แตกต่างจากยุงก้นปล่องคูลุสโซตัวผู้ปลอดเชื้อที่ปล่อยออกไปสู่เบอร์กินาฟาโซ ก็แสดงว่าเคยมีการทดลองปล่อยยุงปลอดเชื้อเป็นยุงก้นปล่องคูลูโซตัวผู้อันนั้นเคยถูกปล่อยในประเทศเบอร์กินาฟาโซนะฮะก็มันเป็นการทดลองเป็นหย่อมๆไปแต่ว่ามันยังไม่เคยมีการประสบความสำเร็จถึงขั้น จู่ๆในประเทศใดประเทศหนึ่งในทวีปแอฟริกาเนี่ยยุงสูญพันธุ์นะฮะ เพราะฉะนั้นคนซึ่งเป็นห่วงนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงมากนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ยุงมันชนะในการทดลองแต่ละรอบเนี่ยคือมันก็อยู่ต่อไปได้มันยังมีอยู่การเปิดตัวครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการยุงที่เป็นมิตรต่อ The Djibouti หรือ The Djibouti Friendly Mosquito Program ตั้งชื่อได้น่ารักมาก ซึ่งเริ่มต้นเมื่อ 2 ปีก่อน เพื่อยุติการแพร่กระจายของยุงก้นปล่องสตีเฟนซีซึ่งเป็นยุงสายพันธุ์รุกราน และถูกตรวจพบครั้งแรกในประเทศเดจิบูติเมื่อปี 2012 นิดนึงสำหรับคนที่สนใจยุงสายพันธุ์นี้ มันถูกพบในเอธิโอเปียโซมาเลียเคนยาซูดานไนจีเรียและกานา มันมี 7 ประเทศนะฮะ ในแอฟริกาซึ่งมียุงสายพันธุ์นี้และที่มันน่ากลัวก็คือว่าสายพันธุ์สตีเฟนซีเนี่ยมันไม่ได้มาจากแอฟริกา มันมาจากเอเชีย แล้วปรากฏว่ามันเป็นสายพันธุ์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสารเคมี นะแบบที่เราชอบฉีดอะนะยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยที่เราชอบฉีดเนี่ยมันฆ่าสายสตีเฟนซีไม่ค่อยได้ แล้วมันออกมากัดในช่วงกลางวันด้วยเพราะฉะนั้นเขาเลยมองว่ามันมีความจำเป็นในการกำจัดสิ่งนี้ ที่ปรึกษาประธานาธิบดีเดจิบูติด้านสาธารณสุข ดร.อับดุลลีอาเมดอับดีเขาบอกว่า ต้องย้อนกลับการระบาดเชื้อมาลาเรียในประเทศเดจิบูติอย่างเร่งด่วนหลังพบผู้ป่วยจำนวนสูงขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เราเห็นผู้ป่วยมาลาเรียต้องทนทุกข์ทรมานทุกวันทั่วเดจิบูติ มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องหามาตรการมาแทรกแซงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เป้าหมายคือต้องสร้างความมั่นใจว่าสิ่งที่เราปล่อยออกไปในสิ่งแวดล้อมนั้นปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและไม่เป็นพิษและก็มันจำเพาะต่อสายพันธุ์จริงๆนะฮะหนทางในการแก้ไขปัญหาแบบนี้อาจจะเป็นที่มีการถกเถียงที่มีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ว่ามันคืออนาคตนะฮะดร.อับดินะที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขของประธานาธิบดีเดจิบูติบอก มาลาเรียเป็นโรคร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างน้อย 600,000 คน ทุกปีทั่วโลกนะฮะโดย 9 ใน 10 ของการเสียชีวิตทั้งหมดเกิดขึ้นในประเทศซึ่งอยู่ในทวีปแอฟริกาและอยู่ทางใต้ทะเลทรายซาฮาราบิลเกตส์เนี่ยเขาไปมีส่วนร่วมสำคัญในการลงทุนผลิตวัคซีนสำหรับมาลาเรียแล้วก็มีความสำเร็จนะฮะเข้าใจว่ามหาลัยออกซฟอร์ดก็ ประสบความสำเร็จในการทำวัคซีนร่วมกับบริษัทเอกชนแล้วก็นำไปใช้ในหลายประเทศในทวีปแอฟริกาแต่ว่าวัคซีนมันไม่พอเพราะว่าวัคซีนมันกระจายในการใช้ในการฉีดได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็มีปัญหาเรื่อง storage เรื่องของอุณหภูมิตู้เย็นเนี่ยวัคซีนต้องใส่ในตู้เย็นอุณหภูมิระดับหนึ่งและเสร็จแล้วอุณหภูมิระดับนั้นตู้เย็นแบบนี้มันไม่ได้มีความพร้อม ในเขตทุรกันดารในหลายประเทศในทวีปแอฟริกาเพราะฉะนั้น สิ่งที่ work ที่สุดในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดคนสามารถตัดต่อพันธุกรรมยุงได้เนี่ย ก็คือทำให้ยุงเนี่ยมันไม่สามารถ เพาะพันธุ์ได้เลย คือพูดง่ายคือมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยุงเกิดขึ้นจริงในอนาคตแต่ว่า คือมันฟังดูแล้วมันซาดิสนะฮะหรือมันโหดแต่ว่า อย่างที่ผมบอกคือยุงมันไม่มีคุณงามความดี ถ้าสามารถกำจัดมันไปได้จากระบบนิเวศวิทยาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยก็ได้ที่เราคาดคิดไม่ถึง ในเวลาคาดคิดจริงๆนะฮะ ก็อยากจะเห็นการนำร่องโครงการในลักษณะนี้ในเมืองไทยเหมือนกัน แต่ว่าผมเชื่อว่าโครงการแบบนี้ในไทยแต่ในไทยผมคิดว่าก็น่าจะผ่าน ผมคิดว่าพลัง NGO ไม่น่าจะขวาง ภารกิจฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยุงได้นะฮะ